สวัสดีครับ Life in USA by เฮียเบิ้ม ลาสเวกัส ผมมาทำพาสปอร์ตนะครับวันนี้ ต่ออายุพาสปอร์ตนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปไหนนะครับ พาสปอร์ตต้องมีอายุ เกิน 6 เดือนนะครับ ถ้าอายุน้อยกว่า 6 เดือนนี้เขาไม่ให้ออกนอกประเทศนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องรีบทำก่อนนะครับ ตรงนี้ถนน Sunset ตัดกับ Eastern นะครับ ตรงนี้เป็น Sunset Park นะครับ สวน คนเข้ามาออกกำลังกายมาปิกนิก มีที่ออกกำลังกายเยอะแยะนะครับ หลายอย่างอุปกรณ์ออกกำลังกาย มีสระน้ำใหญ่นะครับ มีเป็ด มีปลาดุก บางคนเขาเคยเจอจระเข้ด้วยนะครับ รู้ใครเอามาปล่อย ท้องฟ้าสีฟ้านะครับ Blue Sky สีน้ำเงิน สวยงามนะครับ อากาศ ตอนนี้ 60-70 กว่านะครับ อุ่นสบายพอดีพอดี ไม่หนาว ไม่เหมือนที่รัฐอื่นๆนะครับ เขาประสบปัญหาสโนว์ หิมะลงถล่ม โดยเฉพาะที่รัฐเท็กซัสตอน 2 อาทิตย์แล้วนะครับ คนขาดน้ำขาดไฟ นี่ขับอยู่บนถนนอีสเทิร์นนะครับ สองข้างทางก็จะมีต้น พาล์มนะครับ ตั้งตระหง่านสูงสวยงาม ถนนข้างหน้านี้นะครับ Warm Spring สี่แยกก็อย่างนี้นะครับ ปั๊มน้ำมัน เชฟรอน เช้าอย่างนี้นะครับ เวลา 8 โมงกว่า รถก็ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ คนก็ ยังไม่มีงานทำ business ก็ยังเปิดไม่เต็มที่นะครับ ปั๊มที่1ตรงนี้นะครับเชฟรอน ปั๊มที่2อยู่ฝั่งนี้นะครับ เมื่อก่อนเป็น 7-Eleven นะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นเจ้าอื่นนะครับ Green Valley ต่อไปปั๊มคงจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่ารถไฟฟ้า บางประเทศนะครับออกกฎหมายไว้เลยว่า รถไฟฟ้าจะมีมาในปี 2035 นะครับ บางรัฐเขาออกกฎหมายไว้เลยอย่างรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ต้องใช้รถไฟฟ้าภายในปีนั้นปีนี้รถที่ใช้น้ำมันอาจจะ ค่อยๆหมดนะครับ Warm Spring นะครับดูถนนโล่ง มีต้นสนนะครับ ถนน3เลนนะครับ ถนนบางสายก็จะมีเลนของจักรยานนะครับ ให้คนได้ถีบจักรยานออกกำลังกาย ก็จะมีรูปจักรยานไว้เลยนะครับ ตอนนี้อยู่บนถนนแพทโคด ดูบ้านเรือนนะครับ สะอาดสะอ้าน จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ต้นไม้ ต้นสนนะครับถ้าใหญ่เกินไปนะครับเวลา มีพายุ Thunderstorm นะครับ ต้นไม้ใหญ่ก็จะล้มนะครับส่วนมาก บ้านเรือนส่วนมากตรงสี่แยกต่างๆนะก็จะมีมุม ให้ตั้ง business นะครับเป็น commercial area นะครับ มีปั๊มน้ำมันมีร้าน อาหาร สำนักงานต่างๆนะครับ เนี่ยอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็น commercial area นะครับ ใกล้ๆกับสี่แยกทุกสี่แยกนะครับ เนี่ย ส่วนมากสี่แยก จะมีปั๊มสองปั๊มทุกที่นะครับ แล้วก็จะมีร้านฟาสต์ฟู้ด แมคโดนัลล์เบอร์เกอร์คิง แจ็คอินเดอะบ็อก
เดี๋ยวไปหวานซื้อขนมปังแป๊บ
เวนดี้ แล้วก็ร้าน grocery ทั้งหลายนะครับ ขายอาหาร เนื้อสัตว์วอนนะครับ ตรงนี้ชื่อร้านวอนนะครับ ขาย พืชผัก เนื้อสัตว์ ก็มีเกือบทุกอย่างนะครับ นี่ ร้านใหญ่แบบนี้จะที่จอดรถจะกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถนะครับ เพราะว่าที่นี่มีกฎหมายนะครับว่าจะสร้างอะไร ทำ business อะไรต่างๆ ต้องเสนอให้ city อนุมัตินะครับ เขาก็วางกฎเกณฑ์ไว้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นต้องมีที่จอดรถนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ ฝากกด subscribe กด ติดตาม Life in USA by เฮียเบิ้ม ลาสเวกัสด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ See you next time.